สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปุ๊บฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Time Park Tycoon นะครับ เพิ่ม ไม่มีเงิน สักบาท นี่อะไรเนี่ย พัก อ๋อ กลับไปหรือเปล่า ซื้อเสาเล็ก ปัญหาคือตู้ เอ ที เอ็ม มันเอาเงินจากตรงไหน เสาขวา ทีนี้ก็ไปได้สองที่แล้ว แล้วก็สิบแปด เออ ซื้อธง เดี๋ยวนะ ต้องให้กลายเป็นสามสิบก่อน โอเค เกินละ นี่อ่ะ เข้าซอกมะละกา กาละมะมะละกา กาละมะมะละกา ซื้อเสาไฟ ห้าสิบสี่ วับ ซื้อบุช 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 หกสิบบวกหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ให้มีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบก่อน โอเค เกินไปสองร้อยยี่สิบห้าแล้ว เก้าสิบ ซื้อหิน ซื้อหิน เฮ้ย อันนี้เก้าสิบหก คุณไม่ต้องสอนแล้ว เอ้ย อันนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค ร้อยยี่สิบ อันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสามสอง ไปเจ็ดร้อยเลยนู่น มีเสาไฟ แล้วโห อันนี้สองร้อยสิบ อ่ะ เช้าพอดี เอ้า นี่ครึ้มต่างหาก เกือบเช้าแต่ก็ไม่เช้า ตรอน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  ปึ๊บ นี่อ่ะ โอ้โหตกใจ หนึ่ง สองร้อยสิบ หกร้อย เพิ่มอัตราราย ซื้อผนัง ปึ๊บ ซื้อผนัง โอเค ผนังอะไรเอ่ย ผนังจากโรงหนัง โรงหนัง โรงหนัง โรงหนังเฉย เมื่อกี้พูดโรงหนัง อืม โอเค โห เยอะมากเลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะเนี่ย สวนสนุกของเรา เออ เฮ้ย ตกใจ เหมือนตอนเราเดินไปไหน เหมือนเราถือไฟฉายอ่ะ เหมือนกับผมในตอนเนี้ย โอเค ปึ๊บ สองร้อยหกสอง เย่ เฮ้ย เล่นได้ เออ ปั้ง ไม่โดน เอาใหม่ เอาใหม่ อุ้ย เป็นเกมที่แบบ เราสามารถเล่นได้อะ ไม่โดนอ่ะ อ๋อ อ๋อ ยะ ยะ เออ โดนไปหนึ่ง ยะ ยะ ต้องเอาให้หมดเลย ผมต้องเอาให้หมด จ้ะ มีไก่ด้วยเหรอ จ้ะ ปึ๊บ ปัง โอ้ เป็นพันเลย อะไรกันเนี่ย เป็นเค ซื้อฐาน เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ซื้อฐาน ฐานอะไรเหรอ โอ้ โอเค เป็นซุ้มเหมือนกัน เป็นที่ยิงปืนเหมือนกันนะครับ โอเค <coughs> โอ้ยช่วยด้วย เอาไม่ได้ โอเค อ่ะ สามร้อยสามหก ซื้อบอลลูน ไหนบอลลูน โอ้นี่ไง อันนี้สามร้อยหกสิบบาท เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย ขึ้นแล้ว เย้ อ่ะ ซื้อฐาน คนมาซื้อกันเยอะเลยแฮะ ปึ๊บ เสาไฟ อ่า แปดร้อยหกสิบสาม เอ๊ะ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วที่มันทุบใช่ไหม <laughs> มีค้อนแบบนี้ชัดเจน มีค้อนแบบนี้ชัดเจน ปึ๊บ คิง สี่ร้อยห้าสิบ ปึ๊บ โอ้โห มันยังเล่นยังไม่ได้อีกเหรอ มันขาดอะไรอีก โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปุ้มฟิวเจอร์ แล้วก็ กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊าย บาย ปัง บ๊ายบายนะครับ